คุณคิดว่าความรวยคืออะไร รถหรู บ้านหลังโต หรือมีคนรู้จักในแวดวงใหญ่ ถ้าคำตอบของคุณเป็นแบบนั้น คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดชีวิต วันนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักแนวคิดความรวยที่ลึกซึ้งและทรงพลัง จากนักธุรกิจและนักคิดผู้มากประสบการณ์ คุณดิววีรวัฒน์วลัยเสถียร ชายที่ไม่ได้มาจากครอบครัวมหาเศรษฐี ไม่ได้มีเส้นสายใหญ่โต แต่กลับมีแนวคิดที่ทำให้หลายคนเปลี่ยนชีวิตได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือบทเรียนชีวิตที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณต่อคำว่าความมั่งคั่งไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ประเด็นสำคัญ สิบเอ็ด ข้อคิดที่ได้จากคุณดิวก็คือ หนึ่ง ความหมายที่แท้จริงของคำว่า connection คุณดิวเล่าว่า connection ไม่ได้หมายถึงการรู้จักคนมีอำนาจ หรือมาจากครอบครัวร่ำรวย แต่คือคุณค่าที่เรามอบให้ผู้อื่น หากคุณพัฒนาทักษะและศักยภาพของตัวเองอย่างต่อเนื่อง connection ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะผู้คนต้องการร่วมงานกับคนที่มีคุณค่า ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายเดียวได้เปรียบ สอง การพัฒนาตนเองคือรากฐานของความสำเร็จ คุณดิวเล่าว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดใด ถ้าคุณตั้งใจพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง คุณจะกลายเป็นคนที่ผู้คนต้องการ ไม่ใช่เพราะฐานะหรือสายสัมพันธ์ แต่เพราะความสามารถและคุณค่าที่คุณสร้างได้ สาม เงินคือสิ่งสำคัญยิ่งในชีวิตและครอบครัว คุณดิวเล่าว่า เงินไม่ใช่เรื่องรอง แต่คือปัจจัยสำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิต สุขภาพ การเดินทาง การเลี้ยงดูครอบครัว ทุกอย่างต้องใช้เงิน หากไม่มีเงิน ความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวก็สั่นคลอน สี่ ความเป็นจริงของความเหนื่อย และแรงจูงใจเบื้องหลัง คุณดิวเล่าว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้ชอบทำงานหนัก แต่จำเป็นต้องทำเพราะเรื่องเงิน งานที่ทำด้วยใจหากไม่มีผลตอบแทนที่เหมาะสม สุดท้ายจะไม่ยั่งยืน แรงจูงใจทางการเงิน คือสิ่งที่ผลักดันให้คนทนทำงานยากๆ ห้า สังคมและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ คุณดิวเล่าว่า คนส่วนใหญ่ในสังคมมีรายได้น้อย และต้องเผชิญกับปัญหาการเงินอย่างต่อเนื่อง ความเครียดและความขัดแย้งในครอบครัวมักมีต้นตอมาจากการเงิน หก ความหลงผิดในโลกโซเชียลกับความสำเร็จที่แท้จริง คุณดิวเล่าว่า การพยายามโชว์หรือตามกระแสในโซเชียล เช่น การซื้อของหรูไม่ได้ช่วยให้สำเร็จทางการเงิน สิ่งที่สำคัญคือสาระไม่ใช่ภาพลักษณ์ เจ็ด ระวังมิจฉาชีพที่หลอกลงทุน คุณดิวเล่าว่า ควรหลีกเลี่ยงโอกาสที่ดูดีเกินจริง หรือการลงทุนที่ต้องพาคนเข้าระบบโดยไม่ชัดเจน ธุรกิจที่แท้จริงไม่ต้องง้อใครมาเชิญชวน ควรมีวิจารณญาณและความรอบคอบ แปด ระเบียบวินัยและการควบคุมตนเองคือเครื่องหมายของคนรวยจริง คุณดิวเล่าว่า คนรวยที่มั่งคั่งมักมีวินัยสูง ไม่ใช่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบคนที่ได้มรดกโดยไม่เคยสร้างเอง ความมั่งคั่งต้องมาพร้อมสติและความรับผิดชอบ เก้า ความเป็นจริงของสังคมและประโยชน์ที่คนมองหา คุณดิวเล่าว่า เมื่อคุณไม่มีคุณค่าหรือประโยชน์ คนรอบข้างจะหายไปทันที อย่าพึ่งพาใครเพียงเพราะความคุ้นเคย คุณต้องมีอะไรให้เขาก่อน สิบ ทัศนคติ ความสามารถและการลงมือทำสำคัญกว่าเงิน คุณดิวเล่าว่า เงินสามารถหายไปได้ แต่ความคิด ทักษะ และความสามารถลงมือทำคือสิ่งที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ และเป็นปัจจัยความมั่งคั่งที่ยั่งยืน
สิบเอ็ด การรู้จักตัวเองคือหัวใจของความสุขและความมั่งคั่ง คุณดิวเล่าว่า รู้ว่าตนเองต้องการอะไร ชอบอะไร และพอใจเมื่อไหร่ จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่จำเป็น มาถึงตอนนี้แล้ว คุณเคยรู้สึกไหมว่า เราทำงานเหนื่อยแทบตาย แต่ยังรู้สึกไม่พอ แล้วจริงๆ เรากำลังวิ่งตามอะไรอยู่กันแน่ สรุป ข้อคิดที่เกี่ยวกับความร่ำรวยและความมั่งคั่งจากคุณนิว ก็คือการสร้างคุณค่าให้ตัวเองดีกว่าการฝากความหวังไว้ที่สายสัมพันธ์ ฝึกฝนให้เก่งก่อน แล้วคนที่เหมาะสมจะเข้ามาเอง ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเกิดจากคุณค่า ไม่ใช่การรู้จักใคร เงินคือเครื่องมือในการดำรงชีวิต ไม่ใช่แค่ความร่ำรวย เงินไม่ใช่เรื่องฟุ้งฝัน แต่คือสิ่งจำเป็นในการอยู่รอด เรียนรู้เรื่องเงินคือทักษะชีวิตที่ทุกคนต้องมี การทำงานหนักต้องมีผลตอบแทนที่เป็นจริง ทำด้วยใจดีแล้ว แต่หากไม่มีรายได้ที่เหมาะสมจะหมดแรง ต้องหาจุดสมดุลระหว่างความชอบกับรายได้ นอกจากนี้คุณนิวเน้นย้ำว่า คนมักถูกหลอกเพราะความโลภและความไม่รู้ ธุรกิจจริงไม่ต้องหลอกไม่ต้องปั่น ต้องเข้าใจและตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อนเชื่อ ความมั่งคั่งที่แท้จริงมาจากระเบียบวินัย ความคิดและความสม่ำเสมอ คนรวยส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่เพราะโชค แต่เพราะรู้จักจัดการและรับผิดชอบ รวมถึงรู้จักแบ่งปันด้วย การยอมรับในสังคมไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จทางการเงิน การเป็นที่ชื่นชมหรือมีชื่อเสียง ไม่ได้แปลว่าจะรวย สิ่งที่สร้างรายได้จริงคือคุณภาพและคุณค่า การรู้จักตัวเองก่อนเพื่อความสุขที่ยั่งยืน เข้าใจว่าชีวิตต้องการอะไร ทำให้พอใจกับสิ่งที่มีได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องตามหาความมั่งคั่งไม่สิ้นสุด ชีวิตจริงต้องเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอน เตรียมใจ เตรียมตัว และเตรียมแผน เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตและสังคม และบทสรุปสุดท้ายที่คุณดิวฝากไว้คือ ทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความร่ำรวยในตัวเอง แต่จะงอกงามได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงมือดูแลมันหรือเปล่า ทัศนคติ ความสามารถ และการลงมือทำ นี่แหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริง
สุดท้ายนี้ ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือคุณค่าที่เราสร้างได้ การรู้จักตัวเอง การมีวินัย และการไม่หยุดพัฒนาศักยภาพ แล้วคุณล่ะ คิดว่าคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองคืออะไร ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างเงินหนึ่งล้าน กับความสามารถที่หาเงินได้ตลอดชีวิต คุณจะเลือกอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ผมอยากฟังแนวคิดของคุณ และถ้าคลิปนี้ช่วยเปลี่ยนมุมมอง หรือจุดประกายอะไรบางอย่างให้คุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวได้ฟังด้วย และก็กดติดตามช่องเอาไว้เลยนะครับ เพราะเราจะมีเรื่องราวแบบนี้มาแบ่งปันอีกเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนเจอทางรวยที่แท้จริงของตัวเองครับ